เฟซใครที่โดนบังคับให้เปิดใช้การปกป้องขั้นสูง ระวังจะเป็นแบบนี้ มันก็ให้ทำตามขั้นตอนแบบให้กดถัดไปเรื่อยๆ ตามขั้นตอนของมัน แบบมันเป็นไฟบังคับให้เปิดใช้การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นเนี่ย แล้วทีนี้เรื่องใหญ่คือดันลืมรหัสเฟซ มันก็เลยต้องใช้วิธีที่เรากดลืมรหัส แล้วก็จะมีเลขรหัสส่งมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส หรือไม่ก็ทางอีเมล แต่ทีเนี้ยมันส่งแล้วมันไม่ขึ้น มันไม่ยอมขึ้นที่ เอส เอ็ม เอส หรือทางอีเมล ถ้ามันขึ้นซะทีนี้เราก็ เราก็จะทำรายการสำเร็จ แต่อันนี้คือมันไม่ยอมส่งรหัสให้เรา มันไม่ขึ้นอะไรเลย เนี่ยแบบเนี้ยมันจะมีให้เลือกว่าส่งทาง เอส เอ็ม เอส ทางอีเมล หรือทางไหนที่เราต้องการที่จะให้มันส่ง แต่พอเราเลือกไปแล้ว มันไม่ยอมขึ้นให้ เราก็เลยไม่มีรหัสที่จะใส่ลงไปเพื่อแก้ไข คือกดไปแล้วไม่รู้กี่ทีมันก็ไม่ขึ้น คือไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ
เนี่ยไม่ไม่มีเอส
หมดปัญญา
เอ็ม เอส ขึ้นเลย
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องจ้างให้เขาทำหลังบ้านให้ ของใครที่มันขึ้นให้ยืนยันสองชั้นน่ะ คือก็ต้องทำ ถ้าทำไม่ได้มันก็จะคือจะติดเป็นแบบนี้ เพราะว่าเหมือนประมาณว่ามันบังคับให้ทำ แล้วเป็นกันหลายคนเลย ถ้าบางคนทำได้ก็รอดไป แต่ถ้าเฟซใครที่มีคนติดตามเยอะๆอะไรเงี้ย คือมันก็แบบเสียดายอะ ไม่อยากมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ ก็ต้องยอมเสียเงินจ้างเขาทำ